สวัสดีค่ะ อยู่กับพี่แตงโมพรวลัยนะคะ ตอนนี้นะคะพี่อยู่ที่สนามฟุตบอลกลางของมหาวิทยาลัยค่ะ น้องๆสงสัยไหมคะว่าวันนี้พี่มาทำอะไรที่นี่ พี่มีนัดกับสาขาวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารสากลค่ะ เราจะไปดูกันค่ะว่าพี่ๆเขาเรียนอะไรกัน ตามพี่ไปเลยค่ะ Excuse me, may I join your class, please?
Yeah, sure. Please come in.
Yes.
นอกจากวิชาภาษาอังกฤษที่เป็นวิชาเอกแล้วนะคะ พวกเราก็ยังได้เรียนวิชาโท ซึ่งเป็นวิชาเลือกที่เราสามารถเลือกเรียนได้ตามความพึงพอใจของเราค่ะ
ใช่ครับ วิชาโทนี้ก็จะมีการโรงแรม การท่องเที่ยว ภาษาญี่ปุ่น ภาษาจีน หรือแม้กระทั่งวิชาภาษาอังกฤษเอง ถ้าน้องสนใจตัวไหนก็สามารถเลือกลงได้ครับ
แล้ววิชาเอกกับวิชาโทมันแตกต่างกันยังไงอะคะ
ตัววิชาเอกเนี่ยจะเป็นวิชาหลัก ซึ่งเป็นวิชาภาษาอังกฤษที่น้องๆจะจำเป็นจะต้องเรียน ซึ่งมีทั้งหมด 91 หน่วยกิตค่ะ
ในส่วนของวิชาโทนะครับ ก็จะให้ความสำคัญรองลงมา ซึ่งจะมีทั้งหมด 21 หน่วยกิตครับ
แล้วนอกจากการเรียนการสอนแล้วพี่ๆมีกิจกรรมอย่างอื่นร่วมมาด้วยไหมคะ
นอกจากการเรียนภาษาอังกฤษของเราแล้วนะคะ เอกของเราเนี่ยยังมีกิจกรรมอีกมากมายให้น้องๆได้ร่วมทำนะคะ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยพี่ชอบกิจกรรมค่ายสอนด้วยใจให้น้องเก่งค่ะ English with Love for the Young ค่ะ ซึ่งจะจัดขึ้นช่วงปลายปีค่ะ
ใช่ครับ และยังมีการแข่งขัน UTK Got Talent ซึ่งนอกจากจะมีการแข่งขันทักษะภาษาอังกฤษแล้วเนี่ย น้องๆ สามารถประกวดเต้นหรือร้องเพลงได้ด้วยครับ
สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณพี่อิดและพี่ไม้มากๆเลยนะคะ ที่มาให้ข้อมูลที่น่าสนใจกับพวกเรา วันนี้นะคะ พี่ๆทั้ง3คนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อยู่กับพี่แตงโมอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่มีนัดกับสาขาวิชาภาษาจีนเพื่อการสื่อสารค่ะ น้องๆตามพี่ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่า พี่ๆสาขาวิชาภาษาจีนเพื่อการสื่อสารนี้นะคะเขาเรียนอะไรกันแล้ววันนี้เขาจะสาธิตอะไรให้พี่ดู ตามไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ ทำอะไรกันอยู่คะ
เนี่ยพี่ๆกำลังชงชาฝูโบกันอยู่เลย
ค่ะน้องๆคะตอนนี้นะคะ พี่อยู่กับพี่ๆสาขาวิชาภาษาจีนเพื่อการสื่อสาร พี่ๆเขาจะมาสาธิตวิธีการชงชาไปดูกันได้เลยค่ะ
ต่อไปนะคะเป็นวิธีการดื่มชานะคะ เราจะส่งแบบนี้ น้องแตงโมรับไปน้องแตงโมก็จะดมค่ะอันดับแรก
ดมนะครับเพื่อให้สัมผัสถึงกลิ่นของชานะครับ
หอมมากๆเลยนะคะน้อง
เสร็จแล้วเราก็จะดูค่ะ
ดูสีของชานะครับว่าสีของชาเป็นยังไงบ้างได้สีแล้วหรือยังนะครับ
น้องแตงโมก็จะจิบและกลั้วไว้ในปากค่ะ เพื่ออะไรคะ
เพื่อให้สัมผัสถึงกลิ่นรสของชานั่นเองครับ
ลำดับสุดท้ายดื่มให้หมดแก้วค่ะ
ถูกต้องครับ
เป็นยังไงบ้างคะน้องแตงโม
ๆรสชาติกลมกล่อมแล้วก็มีกลิ่นที่หอมมากๆเลยนะคะ
สำหรับการชงชาของเราวันนี้ก็เสร็จเพียงเท่านี้ค่ะ
ค่ะน้องๆสำหรับสาขาวิชาภาษาจีนเพื่อการสื่อสารนะคะ ไม่ได้มีแค่การชงชาอย่างเดียว แต่ว่ายังมีวิชาอื่นอีกมากมาย ให้น้องๆที่สนใจในสาขาวิชาภาษาจีนเพื่อการสื่อสาร ได้เข้ามาเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะสำหรับวันนี้ได้เสร็จสิ้นวิธีการสาธิตการชงชาแล้ว ต้องขอขอบคุณพี่ๆปี 2 จากสาขาวิชาภาษาจีนมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พี่แตงโมและพี่ปี 2 จากสาขาวิชาภาษาจีนเพื่อการสื่อสาร ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะน้องๆ อยู่กับพี่ลูกแก้วสิริพัฒานะคะ
แล้วก็พี่เกมบริสอนครับ
วันนี้เนี่ยน้องๆอาจจะสงสัยใช่ไหมนะคะ ว่าทำไมพี่ลูกแก้วกับพี่เกมเนี่ยมาอยู่ในที่ที่มีดอกซากุระเต็มไปหมดอย่างนี้ วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะพี่เกม
วันนี้นะครับเราอยู่กันที่สาขาวิชาภาษาญี่ปุ่นกันครับ
これは女性用の浴衣です。浴衣は袖が長いです。ここが開いています。帯です。帯はリボンのように結びます。
足元は下駄を履きます。こちらは男性用の浴衣です。男性用の浴衣は袖が短いです。ここが開いていません。結び方も女性とは違います。下駄、帯などを合わせて着ます。女性と男性は同じ着方。右が下になります。そして左を上にします。
เอาละครับ ตอนนี้ก็มาถึงการแต่งตัวของชุดยูกะตะกันนะครับ เดี๋ยวให้พี่สองคนนี้ช่วยกันนะครับ พี่ครับเริ่มจากตรงไหนกันดีครับ
ทำการใส่เสื้อก่อนนะครับ
สำหรับวันนี้ซาโยนาระครับ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พบกับรายการ LR Show Time ค่ะ วันนี้อยู่กับพี่เฟิร์นนะคะ วันนี้พี่เฟิร์นจะพาไปพบกับสาขาวิชาการท่องเที่ยวค่ะ เราจะมาดูกันสิว่าสาขาวิชาการท่องเที่ยวเขามีอะไรกันบ้าง ตามมาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุรินดาโชติศรีนิน เป็นตัวแทนจากนักศึกษาสาขาวิชาการท่องเที่ยว คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ สาขาวิชาการท่องเที่ยวของเราจัดการเรียนการสอนโดยมุ่งเน้นผลิตนักปฏิบัติ ตามอัตลักษณ์และเอกลักษณ์ที่ว่า ผลิตนักปฏิบัติที่ดูทฤษฎี เก่งปฏิบัติ และมีความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งเหมาะสำหรับนักเรียนที่มีความถนัดและสนใจงานทางด้านการติดต่อสื่อสาร การใช้ภาษา และงานทางด้านการบริการค่ะ นักศึกษาของเรายังมีการศึกษาดูงานในสถานที่จริง ฝึกปฏิบัติการเป็นมัคคุเทศก์ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษยังสถานที่จริงนั้นๆ สถานที่ฝึกปฏิบัติของเราไปนอกเหนือกว่าที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกำหนดเสียอีก ดำเนินการโดยยึดสโลแกนที่ว่า บุคลิกภาพเด่น เน้นบริการ เชี่ยวชาญแก้ปัญหาเฉพาะหน้า กล้าพูดภาษาที่สอง ไม่เป็นรองผู้นำ สาขาวิชาการท่องเที่ยวของเรา มีห้องปฏิบัติการและห้องเรียนเฉพาะอยู่หลายห้องด้วยกัน เช่น ห้องปฏิบัติการบริษัทรถทัวร์จำลอง ห้องคอมพิวเตอร์เพื่อจองตั๋วรถโดยสารเครื่องบินเป็นต้น และขณะนี้ดิฉันยืนอยู่ณอาคาร 4/1 ซึ่งเป็นอาคารหลักของสาขาวิชาการท่องเที่ยว อาคารแห่งนี้มีทั้งหมด 5 ห้องเรียนด้วยกัน ในแต่ละห้องจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ มากมาย ดิฉันขอแนะนำห้อง 205 ค่ะ ตามดิฉันมาดูห้อง 205 กันเลยค่ะ
โห น่าสนใจมากเลยนะคะพี่ดาด้า
ค่ะ นี่เป็นส่วนหนึ่งของสาขาวิชาการท่องเที่ยวของเราเท่านั้นนะคะ ขอเชิญน้องๆที่สนใจร่วมเป็นครอบครัวท่องเที่ยวด้วยกันนะคะ
สำหรับวันนี้ขอขอบคุณพี่ดาด้ามากนะคะ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้านะคะ บ๊ายบาย
Hospitality คือพื้นฐานที่สวยงาม สู่ความก้าวหน้าในทุกสายอาชีพ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อณัฐนิชามาประดิษฐ์ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 2 สาขาการโรงแรมรุ่นที่ 22 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ
มหาวิทยาลัยของเรามีหลักสูตรคุณภาพที่มอบความรู้เชิงทฤษฎีและการปฏิบัติเสมือนจริง ที่เราสามารถนำประสบการณ์เหล่านี้ไปต่อยอดได้หลังจากจบการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษที่จำเป็นในงานโรงแรม Hello, UTK Hotel, Natanisha speaking. How may I help you? อีกทั้งยังมี การผสมเครื่องดื่ม การออกแบบตกแต่งอาหาร
การประกอบอาหารไทย เช่น การทำขนมไทย และการแกะสลัก พร้อมทั้งฝึกทำขนมอบและขนมเค้กประเภทต่าง ได้ฝึกลงมือทำแบบจริงๆ แถมยังได้รับสูตรอาหารและเครื่องดื่มอีกมากมายไปแบบฟรีๆคุ้มค่าต่อการมาเรียนจริงๆค่ะ
ถ้าน้องๆอยากรับประสบการณ์ดีๆที่ไม่ควรพลาด มาเรียนกับเราสิคะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ
สวัสดีค่ะ อยู่กับพี่ลูกแก้วสิริพัฒานะคะ วันนี้พี่ลูกแก้วมีนัดกับสาขาวิชาการพัฒนาผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาไทยค่ะ น้องๆ อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะคะว่าข้างในเนี่ยเขาเรียนอะไรกัน ถ้าอยากรู้เนี่ยตามพี่ลูกแก้วมาเลยค่ะ เขากำลังเรียนกันอยู่เลยค่ะ
ตกสามจังหวะไหนนะแบบนี้
ขออนุญาตนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
รบกวนอาจารย์แนะนำตัวเองหน่อยได้ไหมคะ
ครับ ผมอาจารย์พีรพงษ์หนูแดง จากสาขาวิชาการพัฒนาผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาไทยครับ
ไม่ทราบว่าตอนนี้เนี่ยอาจารย์กำลังสอนวิชาอะไรอยู่เหรอคะ
อันนี้นะครับจะเป็นการเรียนการสอนวิชา การเตรียมโครงงานพิเศษครับ
แล้ววิชานี้เนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรเหรอคะ
ครับจะเป็นการออกแบบผลิตภัณฑ์ในลักษณะของการออกแบบผลิตภัณฑ์ขั้นสูงที่เกี่ยวกับงานภูมิปัญญาไทย เพื่อว่านักศึกษาจะต้องออกแบบแล้วก็ นักศึกษาก็จะไปจ้างหรือว่าแบบ ผลิตชิ้นงานจริงออกมานะครับ
งั้นลูกแก้วเนี่ยขออนุญาตอาจารย์เดินชมรอบๆได้ไหมคะว่าเพื่อนๆเนี่ยเขากำลังทำอะไรกันอยู่บ้าง
ครับเชิญตามสบายได้เลยครับ
นอกจากนี้สาขาพัฒนาผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาไทย ยังมีวิชาอื่นที่น่าเรียนอีกมากมายเลยค่ะ อย่างที่น้องๆกำลังเห็นอยู่ตอนนี้ คือบรรยากาศของวิชาวาดเส้นค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสาขาวิชาการพัฒนาผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาไทย น้องๆชอบกันไหมล่ะคะสำหรับวันนี้เนี่ยพี่ลูกแก้วต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย